ครับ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  <laughs> <laughs> ยืนขนมาดูนะครับทุกคนลุกเลยขึนมาดูเลยกเลนะครับขอเสียงตบรับขอรับด่ขสนาดเลนุขอความราอย่ายแ้ไม่โยนแป้แล้วอาทีวีทุกช่องที่ใ่ปสิลกคืวันนี้เราจะเสนอรครับนัก सऊदी Oh uh yeah. -huh.